I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเนาะช่องป๋าปอนนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอน PG นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมสาวถ้ำนะครับผมวัยรุ่นอ่ะโอเคจัดไปนะครับไม่ขอพูดเยอะนะครับเจ็บคอนะครับผมเอาเรื่องนะครับ นี่ก็จะมาจัดแบบสวยๆเลยแล้วกันนะครับในทุน 1,300 นะครับมา ก็ขอซื้อฟีเจอร์ไปเลยนะ bet 10ก่อนนะดูเชิงไว้ก่อนนะครับผม ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับก็ขอคนละ1ไลค์นะครับวัยรุ่น อ่ะโอเคสวย เต็มข้อนะครับวัยรุ่นอ่ะสวยงามครับ เอาเรื่องเป็นไงไม้แรกนะครับเอาโอ้เธอหวานเจี๊ยบ อ่ะโอเคนะครับไหลรัวๆเป็นไงโอ้โหเสียดายจัดนะโอ้โหซื้อ bet 10นะครับ อ่ะโอเคนะครับถือว่ามาดีอยู่นะสาวถ้ำนะครับไม้แรกซะด้วยนะครับโอ้โห เต็มข้อกันเลยทีเดียวนะครับ อ่ะโอเคนะครับขออนุญาตกดหยุดไปเลยดีกว่านะครับ อ่ะโอเค โอ้โห อ่ะโอเคนะครับถือว่ายังมาสวยอยู่นะครับเจโอ้โห ถ้าเจมาช่อง3นี่คือว่าจะสวยมากเลยนะครับวัยรุ่น <laughs> เกือบไปแล้วไหมล่ะ240นะครับได้อยู่นะ10โอ้โหเฮ้ย10ช่อง3เอาสวย ถ้า10จะมาทำไมวะเนี่ยมันไม่ได้เป็นวายนะ <laughs> อะไรครับเนี่ย อ่ะโอเคนะครับขออนุญาตกดหยุดไปเลยนะ442นะครับผม อ่ะไปดูกันต่อนะฮะวัยรุ่น หมุนสุดท้ายนะครับ เออส่งท้ายอย่างสวยเป็นไง เต็มข้อนะครับผมวัยรุ่นเอ้า โจโจ้กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็วันนี้นะผมลืมบอกนะเรามีกิจกรรมกันนะครับในช่อง หลักนะครับในช่องโลมานะฮะ อ่ะขอหยุดไปเลยนะครับ864นะครับโอ้เต็มข้อนะฮะ อ่ะโอเคนะครับผมก็จบกันมาที่เท่าไหร่เนี่ย 2,742 นะหวานเจี๊ยบ อ่ะโอเคนะครับขอไป30นะครับนะซื้อไปเลยนะครับ 1,500 นะ มาดูกันนะครับว่าจะมาสวยๆหรือเปล่านะครับผม อ่ะไปดูกันเลยนะครับ หวังว่าจะมีอะไรมาสวยๆบ้างนะ <laughs> อ่ะโอเค โอ้โห อ่ะโอเคนะครับไม้นี้โดนเต็มข้อเลยนะ อะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้โหโดนเฉยอ่ะไปซ้ำกันต่อนะครับ 1,500 นะ โดนแบบงงๆนะครับอ่ะไป อุ้ยไม้แรกอีกแล้วอย่างเดือดนะครับวัยรุ่น น้ำเงินมาอย่างสวยนะครับ อ่ะโอเคนะครับกดหยุดไปเลยนะ 2,160 นะครับผมหวานเจี๊ยบไปดิ ก็อย่าลืมนะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วกันเนาะ อ่ะเหลืออีก5หมุนนะครับเฮ้ย ฟรีในฟรีจะมาหรือเปล่านะครับผม ยังมีโอกาสนะครับวัยรุ่นยังมีโอกาสนะครับ โอ้โหไม่มานะ ถ้าฟรีในฟรีมาก็บันเทิงไปดิอุ้ยสวยครับเขียวยกหนึ่ง เออ มากันแบบเต็มข้อนะครับผมวัยรุ่นนะเอาเรื่องนะครับนะเต็มคาราเบลของแท้นะครับผม <laughs> 792นะครับอ่ะโอเค ก็จบกันมาที่เท่าไหร่ 3,000 นะครับวัยรุ่น โอ้โหผมไม่อยากจะไปต่อเลยนะทุนพันกว่าบาทนะครับก็โอเคเฮ้ยโอเคถือว่าบวกอยู่นะครับเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับก็เจอกันใหม่นะครับวัยรุ่นคลิปวิดีโอหน้าได้บ๊ายบายครับผมจุกรูหวานเจี๊ยบเออ